เพราะว่าทางเลือกของคนเฮามันมันบ่มีก่อนเนี่ยหลังจากเรียนหนังสือจบป สี่ ป หกแล้วบ่มีบ่ฮู้จะไปที่ไหนคนที่เปิ้นอยู่บ้านนอกบ้านนาก็แม่ยากจนลำบากก็พ่อยังลำบากเลยนะไปห้าร้อยครั้งแรกยังไม่ได้เรียนเพราะสตางค์บ่พอศิลปะของบ้านเฮาเป็นของมีคุณค่าเหมือนกันเป็นของทรงคุณค่านะครับเครื่องดนตรีของเฮาเนี่ยเอ่อก็บ่น้อยหน้าของเปิ้นเหมือนกันสา น้อมเก้า ข้าพระพุทธเจ้าขอกราบทูลฉลอง พ่อจื้อพ่ออิตาเราคำพ่อเกิดมาตอนนี้อายุก็เจ็ดสิบปีแล้วลูกเรียนหนังสือจบแค่ป สี่เพราะว่าพ่อเนี่ยมีครอบครัวหลายไม่ได้เรียนหนังสือเพราะแม่ยากจน อ๋อเพราะว่าพ่อเมื่อก่อนเมื่อเรียนหนังสือจบป สี่มาก็เนี่ยให้ทำนากับพ่อกับแม่ที่นี่ก็เอออยากใจเขาก็ยังบ่เสี่ยงในการศึกษาอยากให้เรียนอันอย่างก็ได้เนี่ยพอดีหูข่าวว่าเปิ้นเปิ้นสอนซอเปิ้นสอนการขับเพลงซอการแสดงเนี่ยนะพ่อก็เข้าไปสมัครเรียน ตอนนั้นเปิ้นก็เก็บแค่ห้าร้อยบาทก็พ่อยังลำบากเลยนะไปห้าร้อยครั้งแรกยังไม่ได้เรียนเพราะสตางค์บ่พอจบมาแล้วเนี่ยเขาก็รู้ว่าอาชีพการเป็นจ้างซอเนี่ยมันพอจะเปิ้งตัวเองได้ก็สามารถไปศึกษาเฮียนซอได้ถ้าใจชอบนะเฮียนซอได้ก็มีรายได้ที่พอจะเปิ้งตัวเองได้อยู่พอทีนี้เมื่อมาอยู่ถึงตรงนี้พ่อก็ใช้วิชาชีพอันการแสดงซอเนี่ยเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวนะครับส่งลูกสาวเฮียนจบพอลูกสาวเฮียนจบมาพ่อคิดว่าการเป็นอาชีพซอเนี่ยมันน่าจะดีเพราะว่าหันคนบางคนหลายคนพ่อแม่เพิ่นมาได้ส่งลูกเต้าก็พนักงานก่อสร้างเป็นพนักงานอะไรอย่างมันบ่ได้เรียนจบสูงมันก็บ่ได้เรียนทำงานสูงนะพ่อก็เลยมาตั้งศูนย์การเรียนรู้ซอพื้นเมืองสมัยเมื่อพ่อไปเรียนมาตังห้าร้อยบาทเนี่ยมันเป็นเรื่องลำบากกับครอบครัวก็เลยตัดสินใจว่าตั้งศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเราพออยู่พอกินได้แล้วก็ตั้งศูนย์การเรียนรู้เพื่อต้องการสอนฟรีมาคิดเงิน ก็แรงบันดาลใจการขับเพลงซอเนี่ยพ่อก็มองว่าซอนี่คือสื่อสื่อที่จะเข้าถึงชาวบ้านเพราะใช้ภาษาท้องถิ่นเนาะเขาก็ไปหันข่าวสารการบ้านการเมืองก็ดีแรงบันดาลใจจากปัญหาในครอบครัวก็ดีปัญหาทางสังคมก็ดีอันอย่างหมู่นี้เขาก็เก็บมาเป็นแรงบันดาลใจที่จะนำให้เป็นสื่อเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่มาฟังมาฟังจ้อยฟังซอเนี่ยจะได้มองรู้ว่าเออเขาเป็นสื่ออย่างอันเป็นสื่ออย่างอี้อ่ะ มันมีเสน่ห์คือคนที่เป็นจ้างซอเรียนศึกษาถึงระดับพ่อครูแม่ครูเนี่ยมันสามารถใช้พรรณนาโวหารที่เป็นเสน่ห์อย่างเช่นงานเพิ่นจะมีทุกงานนะงานขึ้นบ้านใหม่อ่ะจ้างซอสามารถจะ พรรณนาเอา ชื่อเจ้าภาพเนี่ยออกมาเป็นบทร้อยกลองให้คนฟังได้ดูได้ฟังกันอย่างกระทันหันแบบใหม่ๆแบบทันทีอ่ะทันท่วงทีอ่ะอย่างอย่างวันนี้อย่างนักศึกษามาอย่าพ่อก็สามารถจะเขาจะซอพรรณนาว่านักศึกษาที่เปิ้นได้มาก็ขอบคุณแต่นาจากหมอแม่โจ้ มาบ้านป้อหลายอยู่โลโลมาจากแม่โจ้ บ้านเฮาพากันมาสร้างความดีจะมาชื่นชมมาเหมา ป้อจันตาจะขอรับเอานักศึกษาเฮาหลายท่านอยากมันจะขับคองก้องจองกันไปด้วยเฮาแบบต้องไปแต่งบทซอเลย ก็ก็ยังมองว่าก็ยังมีผู้ที่สนใจศิลปะการแสดงขับเพลงซอแบบโบราณของเก่านี่ยังมีอยู่เพราะว่ามันก็มาหายแต่ว่ามันน้อยลงมันจะบ่เหมือนแตะกอนแตะกอนนี้เพราะว่าทางเลือกของคนเฮามันมันบ่มีแตะกอนเนี่ยหลังจากเรียนหนังสือจบป สี่ ป หกแล้วบ่มีบ่ฮู้จะไปที่ไหนคนที่เปิ้นอยู่บ้านนอกบ้านนาแต่ประเดี๋ยวนี้ที่ไหนการศึกษาก็เข้าถึง ก็อยากจะฝากไว้ว่าเราอ่อนยุคใหม่ของเฮาเนี่ยแม้จะบ่ชอบศิลปะการขับเพลงซอถึงแม้จะมามาเฮียนเป็นอาชีพนะครับช่วยนะครับช่วยผลักดันเพราะเฮาเป็นโดยเฉพาะถ้าเฮาเป็นคนเมืองเหนือเพราะฉะนั้นว่าเฮาส่งเสริมของเฮานี่มันก็จะดีถ้าเฮามาส่งเสริมเฮาก็จะอายคนต่างชาติ YouTube ก็พ่อก็มีก็พ่อครูอินตาถ้าเข้าไปที่กลุ่มพ่อครูอินตาเราคำนะครับ YouTube อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็มันจะอยู่ฮะแต่พ่อก็ไม่ค่อยจะฮู้อะไรนะมาติดต่อที่บ้านเนี่ยก็ได้มาเฮียนซอใครจะสนใจมาศึกษามาได้มามาเฮียนก็ได้ก็มาฟรีนะครับมาคิดชักบัตร